Win solo trip ซีซั่น1โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปทดสอบกล้องถ่ายช่อง Win solo trip กันนะครับ เป็นการถ่ายทำที่แหวกแนวทั้งสถานที่แล้วก็วิธีการ จะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย มากันที่การทดสอบรอบที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการถ่ายทำวิดีโอด้วยเลนส์ normal ก็จะเป็นระยะปกติเลยระยะประมาณ 26 มิลลิเมตรก็จะได้คุณภาพวิดีโอแล้วก็ระยะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม และในตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถชมคลิปนี้ได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ก็มาดูกันว่าคุณภาพเลนส์ normal ของช่อง Win solo trip เป็นอย่างไร ส่วนเรื่องสถานที่ที่ผมได้เลือกมาถ่ายทำวิดีโอก็จะเป็นหลังลานจอดรถของโรงแรมบูรพาพาเลซของจังหวัดระยองในปี 2021 หรือปี 2564 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สถานที่นี้สามารถเรียกได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือทั้งหลังโรงแรมแล้วก็ในต่อก็จะเป็นประมาณนี้ มากันที่การทดสอบรอบที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการทดสอบเลนส์ telephoto ก็จะเป็นระยะประมาณ 52 มิลลิเมตรก็จะได้คุณภาพวิดีโอแล้วก็ระยะวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้ก็จะถ่ายคล้ายๆกับเลนส์ normal เลยนะครับ คุณภาพใกล้เคียงกันมาก จนแทบอาจจะแยกไม่ออกเลยระหว่างเลนส์ normal กับเลนส์ telephoto นะครับ มาต่อกันด้วยการทดสอบรอบที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการทดสอบด้วยเลนส์ Ultra Wide โดยเลนส์ Ultra Wide ถือได้ว่าเป็นเลนส์มุมกว้าง สามารถเก็บวิดีโอแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ได้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นในมุมที่กว้าง โดยเลนส์ Ultra Wide อันนี้นะครับก็จะมีระยะประมาณ 13 มิลลิเมตรก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นคุณภาพตามนี้เลยนะครับ มาต่อกันด้วยรอบที่ 4 นะครับ เป็นการทดสอบรอบที่ 4 นั่นก็คือการทดสอบการกันสั่นของวิดีโอของกล้องถ่ายช่อง Win solo trip นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบรอบที่ 5 นั่นก็คือการทดสอบการซูมวิดีโอ เดี๋ยวผมจะซูมต้นไม้ต้นนี้ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ซูมเข้าซูมออก ก็ตามนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะซูมต้นไม้ต้นเล็กนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นการซูมที่ค่อนข้าง smooth นะครับ ไม่มีอะไรติดขัดเลย มากันที่การทดสอบรอบที่ 6 นั่นก็คือการทดสอบหน้าชัดหลังเบลอหรือ Depth of Field นะครับก็จะเป็น Portrait Video ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคใช้ได้เลยนะครับโดยผมก็ทดลองถ่ายทำกับต้นไม้ธรรมชาติก็คือผลลัพธ์ออกมาก็คือด้านหน้าก็จะชัดส่วนด้านหลังก็จะเบลอก็จะเป็นตามนี้เลย มาต่อกันด้วยการทดสอบรอบที่ 7 นั่นก็คือการทดสอบถ่ายวิดีโอในรูปแบบของมาโคร การถ่ายวิดีโอมาโครก็จะเป็นการถ่ายแบบว่าระยะใกล้มากๆเลยนะครับ อันนี้ผมแบบว่าเอาแบบใกล้สุดๆแล้วเท่าที่จะทำได้ ก็จะได้คุณภาพวิดีโอตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มาต่อกันด้วยการทดสอบรอบที่ 8 นั่นก็คือการทดสอบการกันน้ำของกล้องถ่ายวิดีโอช่อง Win solo trip อันนี้ก็คือจะเป็นการถ่ายกลางสายฝนเลยนะครับ กล้องถ่ายวิดีโอก็ยังไม่เป็นไรยังไม่พังเลย ก็ถือได้ว่าทนน้ำกันน้ำได้ อันนี้ก็จะเป็นคุณภาพของวิดีโอตอนฝนตกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วกล้องก็ไม่พังด้วย ฮัลโหล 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 test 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 นี่ก็จะเป็นการอัดเสียงของกล้องถ่ายทำวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 ได้คุณภาพประมาณนี้ครับ Test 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 ทดสอบอัดเสียง Test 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 1 2 3 4 5 6ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดี มาต่อกันด้วยรอบที่ 10 รอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการทดสอบกล้องของช่อง Win solo trip อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่ตาเห็นนี่เลยนะครับก็จะเก็บภาพเก็บแสงได้ค่อนข้างดีนะครับคมชัดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยแต่อาจจะมืดลงไปหน่อยก็มันเป็นกลางคืนแหละมันก็ต้องมืดอย่างนี้แหละนี่นะครับก็จะเป็นวิดีโอกลางคืนครับผมอันนี้ก็จะเป็นถ่ายหลังโรงแรมบุรพาพาเลซครับก็จะตามนี้เลยดูคลิปกันจบแล้วชอบกันมากหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Win solo trip แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปยังไม่จบเท่านี้ผมมีเรื่องมาบอกอีกสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง Win solo trip คุณสามารถกดติดตามได้แล้วก็สามารถทักไปทางช่องแชทใน Facebook Fanpage ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมขอตัวก่อนไปล่ะ